พระไตรปิฎกฉบับประชาชนเล่มที่สิบเอ็ดพระสูตรที่สี่ อัคคัญญสูตร สูตรว่าด้วยสิ่งที่เลิศหรือที่เป็นต้นเดิม พระผู้มีพระภาคประทับณปราสาทของนางวิสาขาในบุพารามใกล้กรุงสาวัตถี สมัยนั้นสามเณรชื่อวาเสฏฐะและภารัตวาชะ ซึ่งเดิมนับถือศาสนาอื่น อยู่ปริวาสคืออบรมในภิกษุทั้งหลาย ปรารถนาความเป็นภิกษุ ชวนกันไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคผู้กำลังจงกรมอยู่ในที่แจ้งเพื่อฟังธรรม พระผู้มีพระภาคตรัสว่าพวกท่านมีชาติเป็นพราหมณ์มีสกุลเป็นพราหมณ์ออกบวช พวกพราหมณ์ที่เป็นชั้นหัวหน้าไม่ด่าไม่บริพาทบ้างหรือ กราบทูลตอบว่า ด่าอย่างเต็มที่ ตรัสถามว่าด่าอย่างไร กราบทูลว่า ด่าว่าพราหมณ์เป็นวรรณะประเสริฐเป็นวรรณะขาวบริสุทธิ์ วรรณะอื่นเลวเป็นวรรณะดำไม่บริสุทธิ์ พราหมณ์เป็นบุตรของพรหมเกิดจากปากพรหมเป็นพรหมทายาท พวกท่านละวรรณะอันประเสริฐไปเข้าสู่วรรณะเลว คือพวกสมณะศีรษะโล้น ซึ่งเป็นพวกไพร่พวกดำ พวกเกิดจากเท้าของพระพรหม ซึ่งเป็นการไม่ดีไม่สมควรเลย พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า พราหมณ์พวกนั้นลืมตน เกิดจากองค์กำเนิดของพราหมณีแท้ๆยังกล่าวว่าประเสริฐสุดเกิดจากปากพรหมเป็นต้น ซึ่งเป็นการกล่าวตู่พระพรหมและพูดปด แล้วตรัสเรื่องมนุษย์สี่วรรณะที่ทำชั่วทำดีได้อย่างเดียวกัน และเรื่องที่พระเจ้าปเสนทิโกศล ผู้เป็นกษัตริย์แต่ปฏิบัติต่อพระองค์ซึ่งพวกพราหมณ์ถือว่าเป็นพวกต่ำอย่างเต็มไปด้วยความเคารพ ครั้นแล้วตรัสเป็นเชิงปลอบใจหรือให้หลักการใหม่ว่า ท่านทั้งหลายมาบวชจากโคตรจากสกุลต่างๆ เมื่อมีผู้ถามว่าเป็นใครก็จงกล่าวตอบว่า พวกเราเป็นสมณะสักยบุตร ผู้ใดมีศรัทธาตั้งมั่นในตถาคต ผู้นั้นย่อมควรที่จะกล่าวว่า เราเป็นบุตรเป็นโอรสของพระผู้มีพระภาคเป็นผู้เกิดจากธรรมะ อันธรรมะสร้างเป็นธรรมทายาท คือผู้รับมรดกธรรม ทั้งนี้เพราะคำว่าธรรมกายคือกายธรรมะ พรหมกายคือกายพรหม และผู้เป็นธรรมผู้เป็นพรหม นี้เป็นชื่อของตถาคต เป็นการแก้ข้อด่าของพวกพราหมณ์โดยสร้างหลักการใหม่ให้พวกมาบวชจากทุกวรรณะได้ชื่อว่ามีกำเนิดใหม่ที่ไม่แพ้พวกพราหมณ์ ครั้นแล้วตรัสเรื่องสมัยหนึ่งโลกหมุนเวียนไปสู่ความพินาศสัตว์ทั้งหลายไปเกิดในชั้นอภัสรพรหมกันโดยมาก เมื่อโลกหมุนกลับคือเกิดใหม่ภายหลังพินาศ สัตว์เหล่านั้นก็จุติมาสู่โลกนี้เป็นผู้เกิดขึ้นจากใจกินปีติเป็นภักษา คือยังมีอำนาจฌานอยู่ มีแสงสว่างในตัวไปได้ในอากาศเช่นเดียวกับเมื่อเกิดในชั้นอภัสรพรหม อาหารชั้นแรก แล้วเกิดมีรสดินหรือเรียกว่าง้วนดินอันสมบูรณ์ด้วยสีกลิ่นรส สัตว์ทั้งหลายเอานิ้วจิ้มง้วนดินลิ้มรสดูก็ชอบใจ เลยหมดแสงสว่างในตัว เมื่อแสงสว่างหายไปก็มีพระจันทร์พระอาทิตย์มีดาวนักษัตรมีคืนวันมีเดือนมีกึ่งเดือนมีฤดูมีปี เมื่อกินง้วนดินเป็นอาหารกายก็หยาบกระด้าง ความทรามของผิวพรรณก็ปรากฏ พวกมีผิวพรรณดีก็ดูหมิ่นพวกมีผิวพรรณทราม เพราะดูหมิ่นผู้อื่นเรื่องผิวพรรณเพราะความถือตัวและดูหมิ่นผู้อื่น ง้วนดินก็หายไป ต่างก็พากันบ่นเสียดาย แล้วก็เกิดสะเก็ดดินที่สมบูรณ์ด้วยสีกลิ่นและรสขึ้นแทนใช้เป็นอาหารได้ แต่เมื่อกินเข้าไปแล้วร่างกายก็หยาบกระด้างยิ่งขึ้น ความทรามของผิวพรรณก็ปรากฏชัดขึ้น เกิดการดูหมิ่นถือตัวเพราะเหตุผิวพรรณนั้นมากขึ้น สะเก็ดดินก็หายไป เกิดเถาไม้สมบูรณ์ด้วยสีกลิ่นและรสขึ้นแทน ใช้กินเป็นอาหารได้ ความหยาบกระด้างของกายและความทรามของผิวพรรณก็ปรากฏมากขึ้น เกิดการดูหมิ่นถือตัวเพราะเหตุผิวพรรณนั้นมากขึ้น เถาไม้ก็หายไป ข้าวสาลีไม่มีเปลือกมีกลิ่นหอมมีเมล็ดเป็นข้าวสารก็เกิดขึ้นแทนใช้เป็นอาหารได้ ข้าวนี้เก็บเย็นเช้าก็แก่แทนที่ขึ้นมาอีก ไม่ปรากฏพร่องไปเลย ความหยาบกระด้างของกายความทรามของผิวพรรณก็ปรากฏมากขึ้น เพศหญิงเพศชาย จึงปรากฏเพศหญิงเพศชาย เมื่อต่างเพศเพ่งกันและกันเกินขอบเขต ก็เกิดความกำหนัดเร่าร้อนและเสพเมถุนธรรมต่อหน้าคนทั้งหลาย เป็นที่รังเกียจและพากันเอาสิ่งของขว้างปา เพราะสมัยนั้นถือว่าการเสพเมถุนเป็นอธรรมคือไม่ถูกต้อง เช่นกับที่สมัยนี้ถือว่าเป็นธรรมคือถูกต้อง ต่อมาจึงรู้จักสร้างบ้านเรือนปกปิดซ่อนเร้น การสะสมอาหาร ต่อมามีผู้เกียจคร้านที่จะนำข้าวสาลีมาตอนเช้าเพื่ออาหารเช้านำมาตอนเย็นเพื่ออาหารเย็น จึงนำมาครั้งเดียวให้พอทั้งเช้าทั้งเย็น ต่อมาก็นำมาครั้งเดียวให้พอสำหรับสองวันสี่วันแปดวัน มีการสะสมอาหารจึงเกิดมีเปลือกห่อหุ้มข้าวสาร ที่ถอนแล้วก็ไม่งอกขึ้นแทน ปรากฏความพร่องเป็นตอนๆที่ถูกถอนไป มนุษย์เหล่านั้นจึงประชุมกันปรารภความเสื่อมลงโดยลำดับ แล้วมีการแบ่งข้าวสาลีกำหนดเขตว่าเป็นของคนนั้นคนนี้ อกุศลธรรมเกิดขึ้นกษัตริย์เกิดขึ้น ต่อมาบางคนรักษาส่วนของตนขโมยของคนอื่นมาบริโภคเมื่อถูกจับได้ก็เพียงแต่สั่งสอนกันไม่ให้ทำอีก เขาก็รับคำ ต่อมาขโมยอีกถูกจับได้ถึงครั้งที่สามก็สั่งสอนเช่นเดิมอีก แต่บางคนก็ลงโทษตบด้วยมือขว้างด้วยก้อนหินตีด้วยไม้ เขาจึงประชุมกันปรารภว่าการลักทรัพย์การติเตียนการพูดปด การจับท่อนไม้เกิดขึ้น ควรจะแต่งตั้งคนขึ้นให้ทำหน้าที่ติคนที่ควรติ ขับไล่คนที่ควรขับไล่ โดยพวกเราจะแบ่งส่วนข้าวสาลีให้ จึงเลือกคนที่งดงามมีศักย์ใหญ่แต่งตั้งเป็นหัวหน้าเพื่อปกครองคน คือเพื่อติและขับไล่คนที่ทำผิด คำว่ามหาสมมุติคือผู้ที่มหาชนแต่งตั้ง กษัตริย์ผู้เป็นใหญ่แห่งนาราชาผู้ทำความอิ่มใจสุขใจแก่ผู้อื่น จึงเกิดขึ้น กษัตริย์ก็เกิดขึ้นจากคนพวกนั้นไม่ใช่พวกอื่น จากคนเสมอกัน ไม่ใช่คนไม่เสมอกัน เกิดขึ้นโดยธรรมไม่ใช่เกิดขึ้นโดยอธรรม ธรรมะจึงเป็นสิ่งประเสริฐสุดในหมู่ชนทั้งในปัจจุบันและอนาคต เกิดพราหมณ์แพทย์สูตร ยังมีคนบางกลุ่มออกบวชมุ่งลอยธรรมะที่ชั่วที่เป็นอกุศล จึงมีนามว่าพราหมณ์หมายถึงผู้ลอยบาป สร้างกุฏิหญ้าขึ้น เพ่งในกุฏินั้น จึงมีนามว่าชายกะแปลว่าผู้เพ่ง บางคนไปอยู่รอบหมู่บ้านรอบนิคมแต่งตำรา ข้อนี้อรรถกถาว่าแต่งพระเวทและสอนให้ผู้อื่นสวดสาธยาย คนจึงกล่าวว่าไม่เพ่ง นามว่าอัจฉยายกะหมายถึงผู้ไม่เพ่ง จึงเกิดขึ้น เดิมหมายความเลวแต่บัดนี้หมายความดี อัจฉยายกะ ปัจจุบันนี้แปลว่าผู้สาธยาย ยังมีคนบางกลุ่มถือการเสพเมถุนธรรมอาศัยการล่าสัตว์เลี้ยงชีวิตจึงมีชื่อว่าสูตร สูตรในที่นี้สะกดด้วยศอศาลาสระอูทอทหารรอเรือนะครับ อรรถกถาอธิบายว่า สุทธะหรือสูตรว่าเพี้ยนมาจากคำว่าลุทธะที่แปลว่านายพราน หรือขุททะที่แปลว่างานเล็กๆน้อยๆเป็นเชิงว่าพวกแพทย์คือผู้ทำงานสำคัญ แต่พวกสูตรทำงานเล็กๆน้อยๆที่เข้าใจกันทั่วไปคือสูตรเป็นพวกคนงานหรือคนรับใช้ ครั้นแล้วตรัสสรุปว่าทั้งพราหมณ์แพทย์สูตรก็เกิดจากพวกคนพวกนั้นไม่ใช่เกิดจากคนพวกอื่น เกิดจากคนที่เสมอกันไม่ใช่เกิดจากคนที่ไม่เสมอกัน เกิดขึ้นโดยธรรมไม่ใช่เกิดขึ้นโดยอธรรม แสดงว่าการแบ่งชั้นวรรณะนั้นในชั้นเดิมไม่ได้มาจากหลักการอื่น นอกจากการแบ่งงานหรือแบ่งหน้าที่กันตามความสมัครใจ แล้วก็ไม่ใช่ว่าใครวิเศษกว่าใครมาแต่ต้นแท้จริงก็คนชั้นเดียวกันมาแต่เดิม ทั้งนี้เป็นการทำลายทิฏฐิมานะช่วยให้ลดการดูหมิ่นกันและกันเป็นการปฏิเสธหลักการของพราหมณ์ที่ว่าใครเกิดจากส่วนไหนของพระพรหมซึ่งสูงต่ำกว่ากัน สมณมณฑล แล้วตรัสต่อไปว่ามีสมัยซึ่งบุคคลในวรรณะทั้งสี่มีกษัตริย์เป็นต้น ไม่พอใจธรรมะของตน ออกบวชไม่ครองเรือน จึงเกิดสมณมณฑล หรือคณะของสมณะขึ้นจากคณะทั้งสี่ คือเกิดจากคนเหล่านั้นไม่ใช่เกิดจากคนพวกอื่น เกิดจากคนที่เสมอกันไม่ใช่เกิดจากคนที่ไม่เสมอกัน เกิดขึ้นโดยธรรมไม่ใช่เกิดขึ้นโดยอธรรม อันนี้เป็นการพิสูจน์อีกว่า คนชั้นสมณะที่พวกพราหมณ์ดูหมิ่นอย่างยิ่งนั้น ก็เกิดจากวรรณะทั้งสี่ซึ่งมีมูลเดิมมาด้วยกันไม่ใช่ใครสูงต่ำกว่ากัน การได้รับผลเสมอกัน ครั้นแล้วตรัสสรุปว่าทั้งกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรและสมณะ ถ้าประพฤติทุจริตทางกายวาจาใจมีความเห็นผิดประกอบกรรมซึ่งเกิดจากความเห็นผิด เมื่อตายไปก็จะเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกเหมือนกัน ถ้าตรงกันข้ามคือประพฤติสุจริตทางกายวาจาใจมีความเห็นชอบประกอบกรรมซึ่งเกิดจากความเห็นชอบเมื่อตายไปก็จะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เหมือนกัน หรือถ้าทำทั้งสองอย่างคือชั่วก็ทำดีก็ทำก็จะได้รับทั้งสุขทั้งทุกข์เหมือนกัน อันหนึ่งวรรณะทั้งสี่นี้ถ้าสำรวมกายวาจาใจ อาศัยการเจริญโพธิปักขิยธรรมเจ็ดประการ ก็จะปรินิพพานได้ในปัจจุบันเหมือนกัน และวรรณะทั้งสี่เหล่านี้ผู้ใดเป็นภิกษุเป็นพระอรหันต์ขีณาสพ หมดกิจ ลงภาระหลุดพ้น เพราะรู้โดยชอบ ผู้นั้นก็นับว่าเป็นยอดแห่งวรรณะเหล่านั้นโดยธรรมไม่ใช่โดยอธรรม เพราะธรรมะเป็นสิ่งประเสริฐสุดในหมู่ชนทั้งในปัจจุบันและอนาคต ในที่สุดตรัสย้ำถึงภาษิตของสนางกุมารพรหมและของพระองค์ที่ตรงกันว่า กษัตริย์เป็นผู้ประเสริฐสุดในหมู่ชนผู้ถือโคตร แต่ผู้ใดมีวิชาคือความรู้และจรณะคือความประพฤติ ผู้นั้นเป็นผู้ประเสริฐสุดในเทวดาและมนุษย์ หมายเหตุพระสูตรนี้มีลีลาแสดงความเป็นมาของโลกแต่แสดงแล้วก็ยกธรรมะเป็นจุดสูงสุดในเทวดาและมนุษย์ วรรณะทั้งสี่ก็มาจากคนพวกเดียวกัน ไม่มีใครวิเศษกว่ากันแต่ภายหลังคนเข้าใจผิดดูหมิ่นกันไปเอง การแสดงเรื่องความเป็นมาของโลกอาจวินิจฉัยได้เป็นสองประการ คือประการแรกเป็นการเอาหลักของศาสนาพราหมณ์มาเล่าแต่อธิบายหรือตีความเสียใหม่ให้เข้ารูปเข้ารอยกับคติธรรมทางพระพุทธศาสนา อันชี้ให้เห็นว่า พราหมณ์เข้าใจของเก่าผิดจึงหลงยกตัวเองว่าประเสริฐ อีกอย่างหนึ่งเป็นการเล่าโดยไม่ได้อิงคติของพราหมณ์โดยถือเป็นของพระพุทธศาสนาแท้ๆก็แปลกดีเหมือนกันเพราะถ้าเทียบส่วนใหญ่กับส่วนเล็กในทางวิทยาศาสตร์แล้ว ปรมาณูที่มีโปรตอนเป็นศูนย์กลางมีอิเล็กตรอนเป็นตัววิ่งวน รวมทั้งมีนิวตรอนเป็นส่วนประกอบด้วยนั้น มีลักษณะใกล้เคียงกับสุริยะระบบ ซึ่งมีดวงอาทิตย์เป็นจุดศูนย์กลางมีดาวเคราะห์เช่นโลกเราและดาวพระศุกร์พระเสาร์เป็นต้น วนรอบคล้ายอิเล็กตรอน มีบางโอกาสที่ปรมาณูอาจถูกแยกถูกทำลายเพราะเหตุภายนอก เช่นที่นักวิทยาศาสตร์จัดทำฉันใด สุริยะระบบหรือ solar system ก็เช่นเดียวกัน อาจถูกทำลายหรือสลายตัวแล้วเกิดใหม่ได้ เพราะมีระบบสุริยะอื่นเข้ามาใกล้ หรือมีเหตุอื่นเกิดขึ้น ในการเกิดก็เช่นเดียวกัน เมื่อทำลายได้ก็อาจรวมตัวได้ในเมื่อธาตุไฮโดรเจนกับออกซิเจนรวมตัวกันเป็นน้ำ พวกฝุ่นผงที่แหลกก็เข้ามารวมตัวกับน้ำได้ แล้วแข็งแข็งขึ้นในที่สุด เป็นเรื่องเสนอชวนให้คิดแต่ไม่ได้ชวนให้ติดในเกร็ด เพราะสาระสำคัญอยู่ที่การถือธรรมะเป็นใหญ่เป็นหลักของสังคมทุกชั้น